ถ้าคุณอยากรู้ว่าแฟนที่ถูกคุณนอกใจเนี่ยเขาไว้ใจคุณมากขึ้นหรือยังครับคุณต้องลองเช็คแบบนี้ครับว่าเขาเห็นอนาคตร่วมกันไหมคนเราเวลาถูกนอกใจมาครับเขาจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ยืนยาวแล้วความสัมพันธ์นี้มันคือจุดจบแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะมีวันกลับไปเป็นคนที่ไว้ใจคนคนนี้ได้อีกไหมเขาจะคิดแบบนี้ครับเขาจะคิดว่าเขาไม่มีทางกลับไปไว้ใจคนนี้ได้อีกแน่เพราะฉะนั้นเมื่อความคิดแบบนี้เกิดขึ้นในหัวครับมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเดี๋ยวก็เลิกละอีกไม่นานหรอกมันไม่มีอนาคตหรอกความสัมพันธ์นี้อยู่ๆไปก่อนเพราะฉะนั้นอนาคตไกลๆที่วางไว้จะไม่มีครับในความสัมพันธ์ที่เขายังระแวงอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไว้ใจคุณแล้วมันจะมีแผนอนาคตที่คุณสามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมได้ครับยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยเดี๋ยวอีกสามเดือนเนี่ยไปทริปเที่ยวญี่ปุ่นกันเฮ้ยเดี๋ยวว่าจะซื้อบ้านเนี่ยภายในปีสองปีหน้าเนี่ยเราสองคนจะไปร่วมกันกู้ธนาคารไหนดีเออเฮ้ยมีธุรกิจใหม่อันนี้มาน่าสนใจมากเลยสนใจลงทุนด้วยกันไหมอะไรพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่แบบว่าบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เขาเห็นอนาคตเขามองว่าเขาคบกับคุณไปไกลซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่ามีในความสัมพันธ์คุณเมื่อไหร่นั่นแปลว่าแฟนคุณเนี่ยเขาไว้ใจในความสัมพันธ์นี้แล้วและมีโอกาสสูงมากที่เขาคิดว่าคุณจะไม่ไปทำแบบเดิมอีกแล้วหรือถ้าหากว่าใครนะครับที่ยังไม่มีพฤติกรรมตามห้าข้อนี้เลยและอยากให้เขาเนี่ยกู้ความไว้ใจตัวเองกลับคืนมาไว้ใจคุณได้เหมือนแต่ก่อนคอร์ส Chase Me วิธีทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณช่วยคุณได้ครับคอร์สนี้จะกู้สถานการณ์ทำให้คุณเนี่ยกู้ความไว้ใจของเขากลับคืนมาได้ถ้าหากว่าใครสนใจนะคุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์แอด Chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับผม Chongcharis ครับ